Mental health.
Hello everyone. Did you know that our mental health is just as important as your physical health? Today, we will be learning about mental health. สวัสดีค่ะ มาถึงบทเรียนสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้เรื่องสุขภาพกันแล้วล่ะค่ะ เราได้พูดกันมามากแล้ว เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกาย แต่นอกจากร่างกายแล้ว สุขภาพจิตใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ วันนี้เราจะไปรู้จักการดูแลสุขภาพจิตใจ ทั้งตนเองและของผู้อื่นกันค่ะ Let's play the U F O game. ก่อนอื่นเรามาทำกิจกรรมเพื่อทดสอบความเข้าใจสำหรับบทเรียนที่ผ่านมากันก่อนนะคะ โดยให้แต่ละคนจับคู่ภาพและคำศัพท์ให้ถูกต้อง หากพร้อมแล้วก็คลิกปุ่ม Activity และเลือก U F O ได้เลยค่ะ Let's learn some new words about mental health. มาถึงช่วงคำศัพท์ของคาบนี้กันแล้วค่ะ ส่วนจะมีคำศัพท์ใดน่าสนใจบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ หากน้องๆ คนใดฟังไม่ทัน ก็สามารถคลิกไอคอนลำโพง เพื่อฟังคำศัพท์ซ้ำได้นะคะ
Emotion. Humans have many emotions. Control. The kindergarten teacher must keep the kids under control. Stress. Adults can be under a lot of stress. Meditate. You can meditate to help you relax. E Q. E Q stands for emotional quotient. Avoid. You usually avoid people you don't like. Lonely. The new girl was lonely at school. Worry. I always worry about my friend.
Content. She is content with her life. Jealous. My sister was jealous when I got my new shirt. Greedy. It's not good to be greedy. Anger. It is sometimes difficult to control your anger. Calm. It's important to keep calm during a fire.
เพื่อความเข้าใจที่เพิ่มมากขึ้น เราจะมาดูความหมายในภาษาไทยของคำศัพท์ที่ได้สอนไปในวันนี้เพิ่มเติมกันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ meditate แปลว่า การทำสมาธิ control แปลว่า ควบคุมดูแล stress แปลว่า ความวิตกกังวล ตึงเครียด E Q ย่อมาจาก emotional quotient หมายถึง ความฉลาดทางอารมณ์ avoid แปลว่า หลีกเลี่ยง lonely แปลว่า โดดเดี่ยว worry แปลว่า กังวล content แปลว่า มีความพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ jealous แปลว่า อิจฉา หรือหึงหวง greedy แปลว่า ตะกละ หรือโลภ calm แปลว่า ไม่ตื่นเต้น ไม่ตกใจ Let's do something fun น้องๆจำคำศัพท์ได้ทั้งหมดหรือยังคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งด้วยกิจกรรมนี้กันค่ะ โดยให้น้องๆเติมตัวอักษรลงในช่องว่าง ให้เป็นคำศัพท์ที่ถูกต้องค่ะ หากพร้อมแล้วก็คลิกปุ่ม Activity และเลือก Angry Pirate ได้เลยค่ะ You will be listening to two conversations today. Let's begin with a conversation between May and a new student, Jenny. Jenny comes from England. เอาละค่ะ เรามาฟังบทสนทนากันนะคะ สถานการณ์แรกของเราเกิดขึ้น เมื่อเมย์พบว่าเจนนี่ ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนใหม่นั้น นั่งหน้าเศร้าอยู่ลำพัง เราตามเมย์ไปดูเจนนี่เขาหน่อยดีกว่าค่ะ
Hello, what's your name?
Hi, my name is Jenny.
Nice to meet you, Jenny. How are you?
I'm a bit lonely.
Why are you lonely?
I'm alone because I don't know anyone. I'm a new student.
What can I do to help?
You can introduce me to your friends.
Of course, you can have lunch with my friends and me.
Thank you.
น้องๆ เห็นด้วยไหมคะว่าเมย์ช่างเป็นเพื่อนที่แสนดีและมีน้ำใจจริงๆ ค่ะ แต่เมย์ไม่ได้มีน้ำใจห่วงใยเพียงแค่เพื่อนที่โรงเรียนเท่านั้นนะคะ กับคนในครอบครัว เมย์ก็แสดงความห่วงใยด้วยเช่นกันค่ะ เราไปดูที่บ้านของเมย์กันเลยค่ะ
Hi, Mom. Why are you so stressed?
I'm stressed because I have a project due tomorrow. I'm worried I won't finish it.
Calm down, Mom. You can go meditate. It can relax you. What can I do for you?
You can type this up for me. You can help me make dinner too.
Okay, Mom. I'll type it up and make dinner.
Thank you so much, dear. I'm sorry I've been so moody.
That's okay, Mom.
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้รูปประโยคจากบทสนทนา เราแวะทำกิจกรรมเพื่อทบทวนความรู้กันหน่อยนะคะ โดยให้น้องๆ หาคำศัพท์จากตาราง crossword ให้ครบถ้วน เอาละค่ะ ได้เวลามาเรียนการใช้รูปประโยคที่น่าสนใจจากบทสนทนากันแล้วล่ะค่ะ กับช่วง Let's Study เวลาที่น้องๆ เห็นใครมีสีหน้าท่าทางไม่ค่อยสบาย หรือไม่ปกติ น้องๆ สามารถแสดงความห่วงใยได้ โดยการถามคำถามว่า Why are you แล้วตามด้วยอาการหรือท่าทางที่ไม่ปกติของผู้ที่ถูกถาม เช่น
Why are you lonely?
ส่วนแนวทางในการตอบนั้นสามารถตอบได้โดยขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า I'm แล้วตามด้วยอาการหรือท่าทางที่ดูไม่ปกติ จากนั้นใช้คำว่า because ตามด้วยสาเหตุที่มีอาการนั้นๆ เพื่อบอกเหตุผลค่ะ เช่น
Why are you lonely?
I'm alone because I don't know anyone. I'm a new student.
หากเราต้องการแสดงความมีน้ำใจ ไถ่ถามว่าสามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้าง สามารถใช้รูปประโยค What can I do ตามด้วยคำแสดงความช่วยเหลือค่ะ ตัวอย่างเช่น
What can I do to help?
ส่วนการตอบนั้นสามารถตอบโดยใช้รูปประโยค you can และตามด้วยความช่วยเหลือที่ต้องการค่ะ เช่น
What can I do to help?
You can introduce me to your friends.
Now we will read a passage about emotions. ต่อไปน้องๆจะได้อ่านจับใจความจากบทอ่านที่เกี่ยวกับการจัดอารมณ์ให้เรามีสุขภาพใจที่ดีอยู่เสมอค่ะ ไปอ่านจับใจความด้วยกันนะคะ สำหรับน้องๆที่ต้องการฟังเสียง สามารถคลิกที่ไอคอนลำโพงได้ค่ะ
Emotions. Humans have many different emotions. When something good happens, you are content. When something bad happens, there can be feelings of anger, stress, or moodiness. There are some emotions which are negative to the human mind. Feelings such as jealousy and greed impact you in a negative way. As children, you are usually taught not to want what others have, and you should share what you have with others. However, people can't always control their emotions. Even though you would like to always feel content and joyful, sometimes you just can't. A person's ability to understand his or her own emotions and the emotions of others, and his ability to handle those emotions appropriately, is called
Emotional quotient.
E Q is now considered the most important factor in predicting a person's success.
หลังจากอ่านบทอ่านแล้ว น้องๆสังเกตไหมคะ ว่ามีคำศัพท์เพิ่มเติมหลายคำที่น่าสนใจ และเรายังไม่ได้เรียนกันในช่วง vocabulary ส่วนจะมีคำไหนบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ moodiness แปลว่า ความหงุดหงิด impact แปลว่า ส่งผลกระทบ appropriately แปลว่า อย่างเหมาะสม predicting แปลว่า การทำนาย มาถึงช่วง Let's Talk แล้วนะคะ เรามาตั้งใจฟังประโยคแล้วออกเสียงตามให้ถูกต้องนะคะ โดยน้องๆสามารถคลิกที่ไอคอนลำโพง เพื่อฟังประโยคซ้ำ และคลิกปุ่ม Activity ด้านล่าง แล้วเลือก Sound Lab เพื่อบันทึกเสียงของตนเองค่ะ Listen and repeat carefully.
Nice to meet you, Jenny. How are you?
I'm a bit lonely.
Why are you lonely?
I'm alone because I don't know anyone. I'm a new student.
What can I do to help?
You can introduce me to your friends.
Of course, you can have lunch with my friends and me. Hi, Mom. Why are you so stressed?
I'm stressed because I have a project due tomorrow.
Calm down, Mom. What can I do for you?
You can type this up for me. You can help me make dinner too.
In this lesson, you've learned a very important thing, and that is E Q. They say that people with high E Q become very successful people. What is your E Q? หลังจากที่น้องๆจบบทเรียนของหน่วยการเรียนรู้ Health แล้วนะคะ หวังว่าน้องๆจะได้ทราบประโยชน์ของการดูแลสุขอนามัย และการออกกำลังกายกันมากขึ้นนะคะ ว่าส่งผลให้ร่างกายเราแข็งแรง มีสุขภาพดีได้อย่างไร อย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะน้องๆ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ Goodbye.